ช่วงนี้มาดูภารกิจของท่านนายกเศรษฐาทวีสินกันหน่อยค่ะ
ฮะ มีโซเชียลเขาแชร์กันเยอะนะฮะ
ค่ะ
ภาพการแต่งตัวของนายกเศรษฐาตอนลงเครื่อง นะฮะที่ประเทศจีนทีมงานฮะขอดูภาพมาหน่อยฮะเอาภาพมาหน่อย เอาภาพเรามีภาพเคลื่อนไหวไหมฮะ เรามีภาพเคลื่อนไหวตอนลงเครื่องไหม ตอนลงเครื่องนะฮะ
ตอน
นี
นี่ค่ะ
่ตอนลงเครื่องนะฮะลงเครื่อง
ก็ใส่สูทผูกไท ค่ะ
นะฮะ
ปกตินี่ค่ะ
นะฮะ สูทก็จะ
สูทลาย
แซมมีลายแซมนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
ก็สวย
ใช่ใช่
แต่ทำไมโซเชียลถึงบอกว่า ผู้นำไทยแต่งตัว ไม่เหมาะสม
ยังไง
ไม่เป็นสากลว่าอย่างนั้นนะฮะ ก็สวยดูมีราคาดูดีมีราคานะฮะน้องมิ้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
น้องมิ้วลองเดาสิฮะว่า ชุดนี้ฮะยี่ห้ออะไรฮะ
อุ้ยเดาไม่ออกค่ะ
อ๋อไม่
เพราะว่าสูทหลายแบรนด์อะราคาเป็นแสนก็มีแต่ไม่ได้ทำให้เราเห็นแบรนด์ตรงๆอะค่ะ
ฮะ เนี่ยฮะ ก็ถือว่าก็สวยดีนะครับ
ค่ะ
ดูภูมิฐานดีทำไมโซเชียลถึงไปมองว่า ดูแต่งตัวไม่เหมาะสมเมื่อโซเชียลคงจะไปยึดติดกับสีกรม สีดำสีเทาอะไรอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
สีดำ แล้วก็แบบอาจจะเป็นสีพื้นไม่มีลวดลายหรือเปล่าอันนี้นะคะ
นะฮะพอมีลวดลาย เลื่อมๆหน่อยอะไรเงี้ยก็จะมองว่า ไม่สุภาพเหรอฮะ ความจริง แหม
แต่ที่จริงนายกเศรษฐาชอบใส่เสื้อผ้าที่มีลวดลายนะคะเหมือนเวลาประชุมไปต่างประเทศหลายครั้งอ่ะคือจะมีความฉูดฉาด
ฮะ เป็นสีสันนะ
ใช่เป็นความฉูดฉาดของท่านนายกเองไม่เน็กไทก็ถุงเท้าอ่ะจะมีอะไรที่โดดเด่นค่ะ
ถือว่าเป็นตัวของตัวเอง
ค่ะอันนี้เป็นภาพนิ่งจะเห็นชัดนะคะอาจจะเป็นสูทลายแล้วก็ไทก็จะเป็นสีม่วงเข้มม่วงอ่อนสลับกันเป็นลายเหมือนกัน
นะฮะ น่าเห็นชัดฮะ สีเดียวกันกับการบินไทยฮะ
อ่ะใช่
เรียกว่ากัปตันป่ะ
เนี่ยค่ะ
อาจะให้ดูจะให้บรรดาโซเชียลทั้งหลายที่วิจารณ์นายกว่าแต่งตัวนะฮะไม่เป็นสากลเนี่ยจะให้ดูนะฮะว่าการแต่งกายแต่ละครั้งที่ไปเยือนเอาเยือนต่างประเทศแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวทีมงานของเราไปรวบรวมมาให้ดูฮะ
อย่างไปประชุม UN เนี่ยค่ะผูกไทสีแดงนะคะที่จริงก็ใส่ถุงเท้าสีแดงด้วยนะคะ
ฮะ
กัมพูชาหลักๆถ้าเห็นสีชัดเจนก็ไทยค่ะก็ออกโทนแดงๆส้มแดง
ครับ
ไปฮ่องกงไทยก็มีลวดลายค่ะแต่สูทก็คือยังเป็นสูทสีดำสีกลมสีเข้ม
ครับ ฮะ
แต่เน้นที่ไทยเองไปบรูไนนะคะบรูไนเองอันนี้เน็กไทสีเหลืองค่ะ
ครับ
มาเลเซียไทยออกโทนส้มๆ แล้วก็สิงคโปร์อ่ะทั้งถุงเท้าทั้งเน็กไทแดงชัดเลยที
เพราะว่าคือพอนั่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พอนั่งแล้วมันก็ กางเกงก็จะแบบ ก็จะเห็น
อ่า
นะฮะ ก็เอามาให้ดูเพราะว่าจะยืนยันว่า ก็นี่เป็นสากลแล้วแหละนะฮะ คือเหมาะสมไหมกับ สถานการณ์กับกาลเทศะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็มันก็แล้วแต่นะเพราะว่า อีลอน มัสก์ก็ใส่เสื้อยืดตัวเดียว
ค่ะค่ะ
นะฮะเจ้าของ Apple นะใครนะที่ตายไปแล้วฮะ ก็ใส่เสื้อยืดตัวเดียวกับกางเกงยีน
อ๋อขึ้นบนเวที
รองเท้าผ้าใบ
ค่ะ
นะฮะมาร์คซักเคอร์เบิร์กก็เสื้อยืด
รองเท้าแตะกางเกงขาสั้นอา
คอกลม ก็เท่านั้นเองนะฮะเพียงแต่ว่า คือเอาอย่างเวลาไปตรวจน้ำท่วมไปต่างจังหวัด
ค่ะ
ก็เสื้อยืดกางเกงยีน
ใช่ค่ะ
รองเท้าผ้าใบ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็ อย่าไปยึดติด กับการแต่งตัวนะฮะอยู่ที่ว่าคือมันครบแล้วแหละมันก็ถือว่าเป็นระดับสากลมันก็ให้เกียรติกับเจ้าของบ้านนะฮะแขกบ้านแขกเมืองเขา ทีนี้บินไปครั้งนี้ ผมถือว่า บินไปถูกคนแล้วแหละฮะ
คณะที่ไปด้วยเหรอคะ
ใช่ฮะถูกคนมากเลยไปจีนเนี่ยเอาเจ้าสัวธนินท์เจียรวนนท์ไปเนี่ย
หลายคนส่วนใหญ่จะเป็นภาคเอกชนนะคะนำโดยคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันหรือว่ากกร.ค่ะก็มีประธานกรรมการหอการค้าไทยนะคะคุณสนั่นอังอุบลกุลมีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณเกรียงไกรเทียนนุกูลค่ะ
ฮะ ครับ
ทีนี้ที่ถูกโฟกัสมากที่สุดค่ะเจ้าสัว CP
ฮะ
ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์เจ้าสัวธนินนายธนินเจียรวนนท์ร่วมอยู่ในคณะนี้ด้วย
ถูกคนแล้วถูกคนแล้วฮะถ้าเอาคนอื่นไปผมว่าไป ผมไปแล้วกลับมือเปล่าแน่ๆนะฮะแต่ถ้าหากเอาเจ้าสัวธนินไปจีนเนี่ยผมว่าไม่กลับมือเปล่าอะ
ค่ะ เป็นความสัมพันธ์บ้านพี่เมืองน้องที่แท้จริงต้องไปกับเจ้าสัวธนิน
หิ้วถุงกลับมาหลายใบแน่นอนใช่ไหมฮะ
นอกจากนั้นนะคะยังมีกลุ่มผู้บริหารของ TCP หรือว่ากระทิงแดงนะคะคุณสราวุธอยู่วิทยาก็ไปค่ะ
ครับ
มีคุณชูศักดิ์ว่องกุศลกิจอันนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจต่างประเทศของน้ำตาลมิตรผลนะคะแล้วก็
ฮะ
อีกหลากหลายท่านค่ะก็เป็นบริษัทเอกชนชั้นนำของไทยล้วนๆที่ไปกับคณะนายก
เอาน้องมิวฮะ
ค่ะ
ที่ไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะค่ะ
GDP รวมกัน
โอ้
<laughs> เยอะกว่าประเทศไทยเลยนะฮะที่ไปทั้งหมดเนี่ยคือ
อ๋อใช่ค่ะ
น่าจะ ทุกสาขาทุกภาค แล้วนะฮะของธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
มีทั้งอะไรบ้างรถยนต์เรือเมลี่
มีหมดมีหมด
มีธุรกิจทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ
cover หมดเลย
ใช่ตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำ
นะฮะ
เกษตรกรอุตสาหกรรมไปหมดค่ะค่ะ
ฮะ นี่ถือว่าโอเคเลยนะฮะถ้าไปเที่ยวนี้ ก็ถือว่า เต็มคณะจริงๆแล้วก็รัฐมนตรี
ค่ะ
ที่ไปเนี่ยก็เมื่อสักครู่นี้เจอพี่สุริยะพี่สุริยะ
พี่สุริยะไปด้วยอาจารย์ปานปรีไปด้วย
นะฮะพี่สุริยะเขาบอกพี่สุริยะลักไก่ฮะเอาไก่ไปด้วยไหมเนี่ย
ลักไก่อะไร
นะ
ลักไก่เรื่องอะไรอีกรถไฟฟ้าก็ลดให้แล้ว
ลักไก่ฮะ รถอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ 2-3 พันล้าน มอเตอร์เวย์อะไรสักอย่างหนึ่งเราไปดูนะ ครบนะ
ใช่ค่ะ
นายกเล็กก็ไปด้วยนะฮะ นี่เจรจาต้าอวยอะไรเนี่ยก็ต้อง อยู่ที่ คือมันก็จะมีการส่งซิกไงว่า ซิกทางไกลจากจีนใช่ไหมฮะ นี่อยู่ปักกิ่งใช่ไหมฮะน้องมิวฮะ
อยู่ปักกิ่งค่ะเพราะว่ามีรายงานเพิ่มเติมว่า
ครับ
ทางเจ้าสัวธนิน ก่อนหน้านี้ช่วง 21 สิงหาได้ไปพบนายกรัฐมนตรีของจีน
ครับ
แล้วก็ยืนยันกับทางการจีนว่าเดี๋ยว CP จะลงทุนเพิ่มที่ปักกิ่ง 5 กลุ่มธุรกิจเลยนะคะนวัตกรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่างๆโลจิสติกส์ค้าปลีกการเงินอันนี้ในเครือ CP
ทีนี้เจ้าสัว CP ไปเนี่ยนะฮะ คือ มีข่าวห้อยท้ายว่าจีนมีนโยบายที่จะขยายการลงทุน ในภูมิภาคนี้อย่างต่อเนื่องก็คือรวมทั้งประเทศไทยด้วยก็คืออุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ
นะฮะรถ EV
ค่ะ
คือตอนนี้รถ EV ของจีนเนี่ยก็โอ้โหนะฮะบุกถล่มประเทศไทยจน รถญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะค่ายญี่ปุ่นค่ายยุโรปเนี่ยกลายเป็นตกโลกไปแล้วตอนนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ของจีนมาแล้วล่าสุดเห็นบอกว่า ขึ้นบิลบอร์ดใหญ่เลยนะฮะ
อ่า
ฉางอัน
โอ้
มาอีกแล้วฮะโอ้โห
ค่ะ
SUV คันละล้านกว่าบาทนิดๆเลยคันเบอเริ่มเลยน้องมิวฮะ
ราคาจับต้องได้ค่ะ
แต่ว่าเจ้าสัว CP ไปเนี่ยอย่าไปคุยให้ MG ของตัวเองอย่างเดียวนะฮะ <laughs> เอาต้องคุณผู้ชมบางคนไม่รู้นะ
อ่า
ว่า MG เนี่ยนะฮะ CP อยู่ในเครือของ CP
ใช่ค่ะ
CP เป็นตัวแทนจำหน่าย
ค่ะ
นะฮะ แล้ว รถตู้ นะฮะรถตู้ไฟฟ้า 100%
อ่า
นะฮะ ที่เอามาขายเจ้าแรกเนี่ย
อ่า
ก็คือ MG นะฮะ
อ๋อ
MG รถตู้ไฟฟ้า นะฮะ นี่จอดอยู่ลานจอดรถตรงนี้ก็มี
ค่ะค่ะ
1 คันนะฮะฉะนั้นก็ ที่ถล่มหนักเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้ Great Wall Motor GWM นะฮะเข้ามาก่อนแต่ของเขามันเป็น รถแบบกระเทยอะฮะ
ผสมไฮบริด
ใช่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 
สองระบบสองระบบ
กึ่งกึ่งอ่ะกึ่งกึ่งอ่ะใช่ไหม
ค่ะค่ะไฮบริด
นะฮะ PHEV
อ่า
นะฮะ HEV อะไรเงี้ยนะฮะมันไม่เป็น
อ่า
EV
ค่ะ
100% ทำให้คือขายได้น้อย นี้พอ BYD มาโอ้ขายถล่มตลาดนะฮะในขณะที่ MG ราคาถูกกว่า
ค่ะ
เขาก็ขายได้ดีเหมือนกันอ้าวฉะนั้นก็ถือว่า ก็ ประเทศไทยเนี่ยมันก็จะเป็นเรียกอะไร เสรีใช่ไหมฮะตรงนี้ฮะไม่มีผูกขาดนะ ไม่มีนะฮะ
ค่ะไม่มีผูกขาด
ไม่มีผูกขาดโอเคเสรี
ตามหลักก็ไม่มีผูกขาด
แต่ MG เขาโอเคนะเพราะว่าเขามีสถานีชาร์จของเขาด้วย
ค่ะค่ะ
เขาโอเคนะเหลือแต่ BYD ผมต้องทวงให้นะฮะ
MG ลูกค้าเยอะไงค่ะค่ะราคาจับต้องได้เยอะเลยล่ะค่ะ
นะฮะ ใช่ใช่ราคาถูกราคาถูกฮะ MG ฮะลดราคาถูกแล้วก็นี่ฉางอันออโตโมบิลเนี่ยฮะ
ค่ะ อืม
นี่ฮะจะย้ายฐานมาบ้านเราแล้วก็จะมาขายก็มาเปิดขายอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เองนะฮะเอา แล้วก็ของนายกเศรษฐาเนี่ยนะครับ เวลาท้องถิ่นที่นู่นกี่โมงนะตรงนี้
เร็วกว่าเราชั่วโมงหนึ่งนะคะที่ปักกิ่ง
ภารกิจนี่หารือกับใครบ้างนะฮะ ภารกิจของนายกเศรษฐา
ภารกิจนายกเศรษฐาหลักๆก็คือการประชุมเวทีข้อริเริ่มสายแถบและเส้นทางค่ะก็คือ Belt and Road Forum นะคะ for International Cooperation ค่ะหรือว่า BRF ครั้งที่ 3ส่วนที่ปักกิ่งนะคะก็มีการระบุรายละเอียดออกมาค่ะหาความร่วมมือเขาก็จะมีฉบับร่างว่าประเด็นหลักๆที่รัฐบาลเนี่ยนำไปเสนอกับทางการจีนไม่ว่าจะเป็นการกระชับความสัมพันธ์ความร่วมมือต่างๆเนี่ยมีรายละเอียดแต่ละกระทรวงคุณผู้ชมค่ะไปดูกันหน่อยอย่างกระทรวงการต่างประเทศนะคะ
ครับ ครับ
เขาก็จะมีร่างบันทึกความเข้าใจค่ะระหว่างกระทรวงการต่างประเทศของไทยแล้วก็คณะกรรมาธิการการพัฒนาปฏิรูปแห่งชาติของจีน
ฮะ
จัดตั้งกลไกประสานงานสำหรับการร่วมกันส่งเสริมข้อริเริ่มสายแถบแล้วก็เส้นทาง
ครับ
รวมถึงมีร่างบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกระทรวงต่างประเทศของไทยแล้วก็ของจีนในทุกๆด้านส่วนคมนาคมค่ะก็จะมีร่างเอกสารผลลัพธ์การประชุมระดับสูงว่าด้วยความเชื่อมโยงระหว่างกันในการประชุมนะคะกระทรวงทรัพย์ก็มีค่ะร่างข้อริเริ่มปักกิ่งเพื่อการพัฒนาที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสายแถบแล้วก็เส้นทางกระทรวงวัฒนธรรมค่ะจะมีร่างแผนปฏิบัติการว่าด้วยความร่วมมือทางวัฒนธรรมของจีนและก็ของไทยกระทรวงพาณิชย์ก็เน้นไปเลยการค้าการลงทุนนะคะการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆโดยเฉพาะเศรษฐกิจดิจิทัลแล้วก็การพัฒนาสีเขียวค่ะอันนี้คือกระทรวงหลักๆ5กระทรวงที่ไปแล้วก็หารือการต้องสำเร็จตามเป้าที่วางไว้ค่ะ
ทำการบ้านไปเป็นที่
เรียบร้อยแล้ว
นะ
หวังว่าจะสำเร็จค่ะทุกกระทรวง
ฮะ อยู่ที่นู่นกี่วันนะฮะน้องมิวฮะอยู่กี่วันฮะ
อยู่ที่นู่นถึงพรุ่งนี้นะคะถึง18ตุลาคม
นี่นายกเจอใครก็เชิญชวนให้มาลงทุน นะฮะซึ่ง ก็มีหลายบริษัทนะฮะตอบรับการลงทุนในบ้านเราโดยเฉพาะ อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับสุขภาพ Healthcare
ค่ะค่ะ
นะฮะแล้วก็อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับคือการลดคาร์บอน
ค่ะ
นะฮะนั่นก็คือว่าทำให้โลกสะอาดก็คืออุตสาหกรรมยานยนต์ EV นะฮะนี่คือสิ่งใหม่ของจีนซึ่งจีนเขา เขาพัฒนาไปไกลแล้วนะฮะ ตอนนี้ใครไปปักกิ่งคุณจะ ไม่ได้เห็นรถเติมน้ำมันแล้ว แม้แต่มอเตอร์ไซค์ของเขาก็เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า หมดแล้วนะฮะ
ค่ะ